สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็หนาวตามเคยเด้อพี่น้อง จักตาอ้นไปเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮาไปเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง ตาอ้นนี่
สิเฮ็ดหาแนวอยากแนวกินแหละเนาะ
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง อาบน้ำแล้วก็หาแนวอยากแนวกินได้บัดนี้
โอ้ อิหยังนี่คือมีหมี่พร้อม
อ้าว สิตำแล้วบัดนี้
โอ้
สิตำ
ตำหมี่
ไวๆ ตำไวๆ นี่เฮาก็ต้องได้ตำไวๆ เด้อพี่น้อง
ตำช้าบ่ได้เนาะ
ตำช้าบ่ได้ ไวๆ นี่ก็คือหมี่
เพิ่นก็ซอยผักเรียบร้อยเลยพี่น้อง ผักกาดนาเด้อพี่น้อง
ผักคะน้า
อันนี้ก็หมากเล่น
เอามาตำ
หมากกอก หมากนาว เพิ่นสิตำหมี่เด้อพี่น้อง พี่น้อง แซ่บๆ น้ำเพิ่นก็ค้างเลยพี่น้อง มาถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาผลงานเพิ่นสิแซ่บปานใด เจ้าสิต้มใส่หยังนี่ โอ้ มีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ตำใส่กุ้งกับปลาหมึกบ่ตาอ้น
แล้วจ้า
ตำปลาหมึกใส่กับกุ้งพี่น้อง มาติดตาม แกะหมี่กันพี่น้อง หมี่ต้องลวกก่อนนะหมี่เนาะ
สวัสดีพี่น้อง จ้า ต้องลวกก่อน
นี่เฮาก็ปิดควันหมากเผ็ดให้ตาอ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่ เอ้า เป็นหยังนี่ฮะ ลวกแล้วซะบ่ โอ้ เพิ่นลวกกุ้งเด้อพี่น้อง
แล้วเลยจ้า
ลวกกุ้งพี่น้อง กุ้งกับปลาหมึก กุ้งเพิ่นก็ลวกแล้วเด้อพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเพิ่นลวกหมี่บัดนี้ พี่น้อง แซ่บ ผักเพิ่นก็เลือกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง บ่ให้ลวกรวมกันเนาะ ลวกเป็นแต่ละอย่างเนาะ เพิ่นบ่ให้ลวกรวมกันเด้อพี่น้อง ผักลวก ผักลวกต่างหาก แล้วก็อันนี้ก็ลวกต่างหาก
ลวกในน้ำอันเดียวหั่นแหละ บ่เป็นหยัง
บ่ลวกรวมกันเนาะ แม่นบ่
โอ้ ลวกแยกนะ
พี่น้อง สวัสดี ตอนนี้ตาอ้นก็แกะกุ้งนะพี่น้อง กะน่าก็เป็นมือกล้องครับ
ลวกก่อนจึงแกะแล้วมันจึงง่าย
แม่น
จริงเขาแกะก่อนจึงลวกนะ แต่ทางนี้ก็มาแกะแล้ว
แกะกุ้งพี่น้องเลย แกะกุ้ง
เห็นนมผู้ขาเด้อ
นี่พี่น้อง จวดๆ นำกัน
คนพากย์ก็บ่ค่อยมีแฮงปานใดพี่น้องจ้า
แม่นแล้วพี่น้อง
ว่างหลายพี่น้อง บ่เบิดแฮง ตำเลยบัดนี้
แซ่บๆ พี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง ใส่กับกระเทียม
ตำหมี่ตำมาม่าเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคน สวยมาแล้วก็หากินแต่ตำ เบิดเท่านี้แหละเวียกเฮา กินข้าว ตำบักหุ่ง
มันอากาศหนาวเนาะ
ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ลางคนก็
หนาวจนฮอดวันที่ใดเป็นอาทิตย์อยู่เลย
ลางคนก็บ่เข้าใจเฮาเนาะนะ ใส่เอามาน้ำตาล ปลาแดก แป้งนัวลงมาคนนี้
คนนี้จะห้วยหนาเนาะ อ้วน
โอ้
แนวมัน แนวมัน
เจ้าห้วยใส่ปากเจ้าต่างหากบ่ได้บ่
โอ้ บ่ได้แล้ว
เอาใส่สากเลยค่ะ
น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลลงไปเด้อพี่น้อง ครกก็ครกไม้พี่น้องเอ้ย มันเลยบ่อยากเห็นหยัง มันเลยอยากมืดๆ ตอนเปิดแฟลช เห็นอยู่บ่พี่น้อง
พากันกินแต่ส้ม สวยๆ มาแล้วนี่แหละพี่น้อง อยากส้มอยากแซว ยังบ่ทันมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันคนน้อยหั้นนะ ตาเมาอันยังบ่ทันมา ทางเบิ่งสิ้นเดือน <laughs> คนน้อยเฮาบ่ทันมา
ซอยหมากเล่นลงไปพี่น้องมัน เล่นลงไปพี่น้อง นาว
ย่านส้มบ่ ย่านอยู่บ่ส้ม ย่าน
ตำโลด บ่ย่าน ตำโลด ตำโลด
มักอยู่บ่ส้ม ส้ม
มักอยู่ มักอยู่
มักอยู่ มักอยู่ ใส่บ่มะกอกนะ
ใส่โลด ใส่น้ำหนึ่งพอ
มะกอกใส่หลายมันบ่อยากอันนั้นปานใดเด้อ ค่อยว่า แล้วแต่คนมักคนชอบเด้อพี่น้องป้องปาย
ตามด้วยปลาแดกพี่น้อง
2 ช้อน 2 ช้อนทัพพี น้ำปลา
น้ำปลา
นิดนึง ทีนี้ก็มายวก ยวก ยวก เอากุ้งลง ปลาหมึกลง
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
เอาแล้วแล้วซั่น ว่าซั่นเด้ เอาเส้นหมี่ลง โอ้ย เส้นหมี่
โอ้ย เตรียมจานก่อนเด้อพี่น้อง น้ำลายแตก
เอาจานมนๆนั่นเด้อเฮ้ยเด้อ ผักเฮาลวกเอาลงไปเลยบัดนี้ เตรียมฮ้านเวทีเฮานำ ฮ้านเวทีเฮาเด้
เวทีเฮาอยู่พี้เด้อพี่น้อง
เวทีเฮาอยู่ไส เวทีเฮา ตำหมี่มาม่าใส่ผักอันคะน้า ใส่กุ้ง
ข้อยมักหมี่ไวๆอยู่
ก็หมี่ไวๆแหละอันนี้
เจ้ามาม่า
ข้อยก็ตำแบบไวๆเลยนี่ ซิมเบิ่งดูบัดนี้
บาดนี้เฮาก็สิเอานี่โฮยหน้าเลยเด้อพี่น้อง
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
กาน้ามักให้โฮยเด้อพี่น้อง แต่คันอ้นนั่นบ่โฮยก็ได้ กินเลย
น้อยโพดกระเทียมเจียวโฮยหลายโลด
น้อยโพดบ่ เอาซะพอแล้ว มา มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
มา มาพี่น้องกินนำกันพี่น้องจ๋า พี่น้องสู่ผู้สู่คน กินนำกันเด้อ เฮือนแซนเอื้อยเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อ
มา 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 ตำหมี่นะ
มาเด้อ กำลังกินพอดี
มา
เฮ้ย ขอกินไข่หน่อย
มา ก็กินหมี่กัน
ในตู้เย็น
เอาเลย เอาเลย ปลา
เฮ็ดหยังกินน่ะ
ปลาซิดอบหอย
หอย ตำหมี่ใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ผักคะน้า
กินเผ็ดได้ก็แสบปากเลย ปากแตกเลย
บ่ได้เผ็ดปานใดหั่น พอกินเนาะ เอาข้าวบ่
บ่ บ่
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
อีมักแฮงตำหมี่
หึ
เอามาเขาคือตำ ตอนไหนเฮีย
หมักแห้งบ่ ตำหมี่นะ
ถ้าหวังขนาดที่อันขายแซ่บเลย 30,000 อาจจะน้อยกว่านั้นหนึ่ง เขามีครบ
มีหยังไง ครบจัง ข่อยก็ครบได้ล่ะ
มีกระป๋องกระเปียกเหรอครับ
ตำเปียก
แล้วมีกับปลายังห้อยห้อยหนา
ตำเส้นข้าวเปียก
ตำหมี่และฝนส่วนกระเปียกฝนหลายอย่างนะ
เขาเอิ้นตำรวมมิตร
มี 10 กว่าอย่าง นี่ปลาร้าเขาใส่ห่อเดียว ทั้งห่อทั้งห่อทั้งสองห่อแหละขนาดก็ลืมอ่ะ
ร้านเขาลวกแค่ห่อเดียวเท่านั้นแหละ
แล้วก็มีปลากระเตา ปลากระเตาห้วยนา น้ำมังเทา
แซ่บ อุ้ย เผ็ด กินอะ กินโดนเติบบ่กะเผ็ดไป จองกุ้ง
เนาะ
แซ่บ มาพี่น้องกินกัน ทุกผู้ทุกคนเด้อ ครับครับ ช่วงบ่ายนี่พออยู่ได้เนี่ย บ่หนาวปานใด อาบน้ำน่ะบ่หนาว คันอาบน้ำนะ บ่อาบน้ำหนาวก็จ้อยๆ น้ำบ่อาบมา ซักแห้งบ่จักนี่พี่น้อง น้ำพะนาบ แม่นบ่ อาบแต่เว็นนะ ค่ำมาแฮงหนาว บ่ต้มน้ำถ่าน้องลุง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยง แล้วก็ช่องกาน้าตาอ้น ลุง น้องลุงคนน่ารักจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะ